สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเชฟหมอปุ้ม Bakery Online Clinic วันนี้นะคะเป็นเมนูที่ปุ้มเชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยรอคอยแน่นอนนะคะ นี่คือเมนูนะคะที่มีชื่อว่าคุกกี้ตัวหนอนสอดไส้สับปะรด คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถที่จะใส่ไส้อะไรก็ได้ ไม่เฉพาะว่าจะต้องเป็นแค่ไส้สับปะรดนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้ทำขายปังมาก นี่ให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ และน่ากินมาก ที่สำคัญเลยคือตัวไส้ไม่ต้องทำเองให้เหนื่อยนะคะ เพราะว่าเรามีไส้สับปะรดกวนจากเชฟหมอปุ้มด้วยนะคะ นี่เลยให้ดูแบบชัดๆเลยน่ากินมากจริงๆอ่ะ นี่ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกในการเตรียมวัตถุดิบใช้ไม่เยอะ เรามาเริ่มที่แป้งก่อน แป้งคุกกี้ตัวนี้ทำไม่ยากค่ะ อันดับแรกที่ต้องมีเนาะ น่ารักน่าทานนะคะ สิ่งแรกที่ต้องมีในการทำคุกกี้ตัวหนอนเลยนะคะ นั่นก็คือเนยนั่นเอง เราจะใช้เป็นเนยนะคะ เนย เราใช้เป็นเนยนิ่มแต่เย็น เนยจืดนะคะ ใช้เป็นเนยจืดนิ่มแต่เย็น เนยจืด 145 กรัม สูตรนี้ทำหนอนได้ทั้งหมดประมาณ 50-60 ตัวเลยนะ ขึ้นอยู่กับหนอนพี่อ้วนมากอ้วนน้อยนะคะ เนยจืด 145 กรัม ถัดมานะคะ เราใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ คือเคล็ดลับเลย เคล็ดลับในการทำให้แป้งเนียนค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่ง ไอซิ่งเป็นยังไง ก็คือน้ำตาลไอซิ่งที่เราเคยเห็นยี่ห้อต่างๆ พวกยี่ห้อลิน ส่วนใหญ่จะเห็นยี่ห้อลินกันเยอะนะคะ ไอซิ่งเนี่ยใช้อยู่ที่ 85 กรัม มันจะเป็นลักษณะผงๆเหมือนแป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ เราจะมีการใส่ไข่ค่ะ ซึ่งไข่ในสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ชั่งออกมา 25 กรัม ไข่ไก่นะคะ 25 กรัม ตีเป็นไข่เจียวก่อนนะคะ 25 กรัมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณครึ่งลูกครึ่งฟองนั่นเอง ตีเป็นไข่เจียวก่อนได้เลย ถัดมานะคะ แป้งเค้กค่ะ เราจะใช้เป็นแป้งเค้กนะในการทำตัวคุกกี้ตัวหนอนตัวนี้นะคะ เพราะเราต้องการความนุ่มของตัวเนื้อคุกกี้ แป้งเลยใช้เป็นแป้งเค้กยี่ห้อใดก็ได้ 260 กรัม เพิ่มความนุ่มอีกนิดหนึ่งโดยการใส่แป้งข้าวโพดด้วย แป้งข้าวโพดนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 10 กรัม ตรงนี้นะคะ เป็นแป้งข้าวโพดนะ 10 กรัม ถัดมานะคะ ส่วนของแห้งที่เราต้องไม่ลืมอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชา ต้องใส่ด้วยนะคะ ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ และสุดท้ายนะคะ นมผงค่ะ นมผง 25 กรัม ถ้าอันนี้ถ้าใครถามปุ้มใช้นมผงอะไรนะคะ แน่นอนปุ้มใช้เป็น นมผงเมจิฮอกไกโดค่ะ ตัวนี้นะคะ ปุ้มใช้ตัวนี้ ใครที่เคย F ไปเอามาใช้ได้เลย ใครที่มีตัวอื่นที่บ้านก็สามารถใช้ได้นะคะ นมผง 25 กรัม คือถามว่าทำไมถึงต้องใส่นมผงนะคะ คือปุ้มลองแล้วระหว่างใส่กับไม่ใส่นมผงเนี่ย รสชาติและความหอมละมุนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำขาย แล้วอยากจะทำให้รสชาติของพี่เนี่ยมีความอัปเกรดกว่าคนอื่น แนะนำให้พี่ใส่นมผงลงไป 25 กรัม รับรอง หอมนัวนะคะ รับรองหอมนัวแน่นอน ทีนี้ถัดมาเราได้ส่วนผสมของแป้งแล้วนะ ตอนนี้ เราได้ส่วนของแป้งแล้วนะคะ แป้งมีแค่นี้เลย ที่เหลือจะมีอีกนิดนึง มีนิดนึง เกลือ 1/8 ช้อนชาต้องมีบ้างนะคะ ต้องมีเกลือ ปุ้มใส่ลงไปในแป้งนะ ปุ้มใส่ลงไปในแป้งแล้วนะคะ เกลือ 1/8 ช้อนชานะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยแล้วกัน อันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกในการทำนะคะ คือเราจะทำการตีเนยนิ่มแต่เย็นก่อนเลย ตีให้เป็นลักษณะ ครีมมี่ค่ะ ตีเนยนิ่มแต่เย็นให้เป็นลักษณะครีมมี่นะคะ ครีมมี่ ครีมมี่ในที่นี้ก็คือจากเนยก้อนแข็งๆ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เขาจะมีความเป็นเหมือนครีมขึ้นมา เหมือนครีมชีสพูดง่ายๆ ตีแล้วเหมือนครีมชีส ทีนี้นะคะ เราจะตีเนยนะ ให้เป็นลักษณะเขานิ่มตัวลง แล้วก็มีความขาวขึ้นเล็กน้อย นี่ แบบนี้เลย นำมาตีให้เป็นลักษณะครีมมี่แบบนี้นะคะ ครีมมี่แบบนี้หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปาดอ่างผสม นี่ค่ะ ได้แล้วนะ เนยครีมมี่แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะใส่ส่วนผสมถัดมานะคะ ปุ้มขอยกชูชูเอาแล้วกันนะคะ เราจะใส่ส่วนของน้ำตาลไอซิ่งนะคะ นี้นะ น้ำตาลไอซิ่ง 85 กรัม ใส่ลงไปได้เลย อันนี้ไม่ใช่แป้งนะคะ เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะ 85 กรัม ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ตีเนยนะคะ กับน้ำตาลไอซิ่ง ให้น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเขาหมดเลย ละเอียดไปกับเนยเลย นี่ แบบนี้ พอดีกล้องซูมมันซูมไม่เข้านะคะ ต้องขออภัยด้วย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะยกชูเอาก่อนนะ ทีนี้นะคะ เราจะตีให้เนยกับน้ำตาลไอซิ่งเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบนี้ ตีให้แบบน้ำตาลละลายกับเนยอะค่ะ คือตัวไอซิ่งเนี่ยเขาละลายง่ายอยู่แล้ว มันจะไม่เหมือนกับน้ำตาลทรายนะคะ มันจะไม่เหมือนกับน้ำตาลทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องการละลายเลย นะคะเราตีเนยกับน้ำตาลไอซิ่งเรียบร้อยแล้วได้แบบนี้นะคะทีนี้นะคะเราได้น้ำตาลไอซิ่งกับเนยตีเข้ากันแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ส่วนผสมถัดมานะคะนั่นคือส่วนของแห้งนั่นเองส่วนของแห้งนะจะมีตั้งแต่แป้งเค้ก260 กรัมใช่ไหมเดี๋ยวปุ้มจะเททุกอย่างให้รวมกันเลยนะคะในส่วนของแห้งนะ อันนี้คือแป้งข้าวโพดนะแป้งข้าวโพด10 กรัมเรารวมไปได้เลยนะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราล่อนหมดแล้วนะแป้งข้าวโพด10 กรัมนะคะนมผง25 กรัมนมผงเมจิฮอกไกโดนะคะรวมไปในส่วนของแห้งได้เลยนะ เรายกจะได้ให้เห็นชัด บอกเลยว่านมผงหอมมาก หอมมากแล้วก็อันนี้นะคะผงฟูค่ะผงฟู1ช้อนชาใส่ลงไปได้เลยรวมไว้ในนี้หมดเลยนี่คือส่วนของแห้งทั้งหมดนะคะทีนี้นะคะเราจะใส่ส่วนของแห้งลงไปนะส่วนของแห้งนะเราจะทยอยใส่ ทีละครึ่ง เมื่อกี้เราใส่ของแห้งรวมกันใน1ถ้วยใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยๆใช้ความเร็วเบอร์1ค่อยๆนะคะต้องบอกว่าความเร็วเบอร์1พอนะคะทุกคนความเร็วเบอร์1พอเราจะใส่ส่วนแป้งนะคะส่วนผสมส่วนของแห้งเนาะ ส่วนที่2เพราะเราแบ่งใส่ทีละครึ่งนะคะเราจะใส่ลงไปเลยส่วนของแห้งที่เหลือทั้งหมด แนะนำว่าอย่าลืมล่อนด้วยนะคะอย่าลืมล่อนด้วยนะเราจะตีเลยนะส่วนผสมนี้นะคะ สับปะรดมีแต่คนชอบจริงๆบอกเลยว่าหลายพี่ๆหลายท่านนะแบบทักมาน้องแอดมินบอกว่า พี่ๆหลายคนกลัวว่าไส้เนี่ยจะไม่มีพี่ต้องตุนไหมคะบางคนซื้อ10 กิโลเลยนะ บอกว่า ช่วงนี้เทศกาลพี่กลัวหมด ซื้อตุนเลยอันนี้คือบอกเลยว่าเรามีตลอดนะคะไส้โดยเฉพาะยิ่งอย่างยิ่งไส้สับปะรดเนี่ยมีตลอดนะคะมีตลอด ทีนี้นะคะใช้เนยเค็มได้ไหมนะคะใช้เนยเค็มได้ไหมใช้เนยจริงๆแนะนำว่าใช้เนยจืดดีกว่าแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยจะใช้เนยเค็มก็ได้นะคะถ้าไม่มีจะใช้เนยเค็มก็ได้แต่ถ้าใช้เนยเค็มให้ตัดเกลือออกไปจากในสูตรได้เลยนะคะถ้าใช้เนยเค็มนะให้เอาเกลือออกนะคะตัดเกลือออกไป ทีนี้นะคะเราจะได้ส่วนผสมที่เป็นส่วนของแห้งละทุกคนก็จะเห็นว่า มันจะดูเป็นก้อนได้ยังไงหมอปุ้มขอปั่นอีกรอบหนึ่ง มันดูเป็นผงซะขนาดนี้เลยนะอันนี้ยังไม่ได้ผิดอะไรนะคะถูกแล้วเพราะเรายังไม่ได้ใส่ไข่อะไรนะ ทีนี้เราจะใส่ส่วนของไข่ 25 กรัมเราจะใส่ไข่นะคะซึ่งเป็นนี้เป็นไข่เบอร์ 2นำมา 1 ฟองแล้วตีเป็นไข่เจียวแล้วตวงมา 25 กรัมนะคะเราจะใส่ลงไปในส่วนผสมของเราเลย นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ คน ใช้เครื่องตีก่อนก็ได้ช่วงแรก นี่ เราจะคนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ พอเข้ากันเสร็จแล้วแบบนี้ ทุกคนไม่ต้องกังวลว่า หมอปุ้มมันทำไมดูไม่เห็นเป็นก้อนเลยนะคะเราต้องใช้มือช่วยนวดหน่อยนะคะคือมันจะต้องมีการใช้มือช่วยนวดเล็กน้อยถ้าใครใช้เครื่องตีนะคะสามารถที่จะใช้ได้นะใครใช้เครื่องตีใช้ได้นะคะอย่างเช่นเครื่องตีที่อยู่ด้านหลังปุ้มตรงเนี้ย ใช้เครื่องตีได้แต่ว่าจะต้องใช้เป็นหัวตีใบไม้นะคะต้องใช้เป็นหัวตีใบไม้เราจะต้องนวดนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยมีความเข้ากันด้วยเพราะว่าถ้าแค่ตีอย่างเดียวบางทีส่วนผสมมันจะไม่เป็นก้อนนะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนก็แค่ใช้มือช่วยเหมือนรวมให้เขาเป็นก้อนเขาจะกลายเป็นก้อนได้ง่ายมากบอกเลยว่าสูตรนี้นะคะเป็นก้อนง่ายมาก ปุ้มทำเต็มสูตรเลยนะอันเนี้ยเต็มสูตรเนี่ย ได้ประมาณ 50-60 ลูกเลยอะนี่ค่ะเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ให้ดูแป้ง นวลเนียนนวลเนียนสวยปั้นง่ายแบบนี้เลย ถ้าทุกคนอยากให้ปั้นง่ายขึ้นปุ้มมีเทคนิคเดี๋ยวจะบอกวิธีบอกเทคนิคใครที่อยากทราบว่าการทำสต็อกตัวคุกกี้นะคะทำยังไงนะปุ้มจะบอกเทคนิคให้นะคะสมมุติว่าระหว่างที่พูดไปด้วยเนาะสมมุติว่าพี่ๆเนี่ยอยากจะทำเอาไว้แล้วก็ ไว้เอาไปนั่งปั้น สามารถทำได้ อย่างสมมุติเมื่อคืนเนี้ยปุ้มก็นั่งทำไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ห่อแรปเอาไว้เอาแรปพลาสติกเนี่ยมาห่อแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดามันจะสามารถอยู่ได้นะคะข้ามคืนเลยอีกวันน่ะนำมาปั้นแล้วก็อบจะได้ออกมาสวยเหมือนเดิมแบบนี้เลยพอล่าสุดปุ้มก็เทสมาให้แล้วนะว่าสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ 1-2 วันถ้าเก็บไว้ในช่องแช่ธรรมดาช่องตู้เย็นช่องธรรมดานะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะเก็บประมาณ 1-2 อาทิตย์สามารถเก็บแป้งที่เราทำเอาไว้แบบนี้เก็บได้นะ ให้พี่เก็บไว้ในช่องฟรีซเดี๋ยวปุ้มจะสอนวิธีการเก็บ เพราะปุ้มเชื่อว่าหลายคนจะต้องเอาไปทำช่วงเทศกาลแน่นอน ให้ทำแบบนี้นะคะให้ทำแบบนี้เลยสมมุติว่าถ้าพี่ๆเนาะอยากจะเก็บเอาไว้เพื่อทำสต็อกสมมุติทำเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ว่างตอนกลางวันค่อยเอามาปั้น ให้พี่ทำแบบนี้นะคะ ให้เอาแป้งที่เราทำเสร็จไว้อย่างเงี้ย ทำให้เป็นก้อนแบนๆอันนี้คือบอกเลยนะว่าแป้งเนี่ยลืมซูมให้ดูนะแป้งที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้คือแบบแป้งนุ่มเนียนสวยมาก ปั้นง่ายมากแล้วทำสวยมากแน่นอนนะคะเดี๋ยวปุ้มจะลองเอาไปแช่ให้ดูให้เราทำแบบนี้นะแล้วเราก็ ห่อไว้แบบนี้ค่ะ ใครที่อยากทำขายนะการันตีวิธีนี้ดีมากคือสามารถเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ประมาณ 1-2 วันคือพี่จะทำเอาไว้ก่อนพี่ขายดีไงพี่อยากมีสต็อกอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำแบบนี้ได้เลยแล้วก็ห่อไว้แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 1-2 คืน แล้วค่อยนำมาปั้นได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเก็บไว้นานๆ อยากจะเก็บนานๆ 1-2 สัปดาห์ให้แช่ฟรีซ แล้ววันที่จะมาปั้นให้เอาออกมาแช่คลายเย็นที่ช่องธรรมดาไว้ก่อนล่วงหน้า 1 คืน แล้วก็อีกวันก็นำมาปั้นได้เลย แล้วอบได้เลย กี้สับปะรดเนี่ย เก็บหลังอบแล้วเนี่ยเก็บได้นานอีกนะ เก็บได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์เลย แบบ 2 สัปดาห์ผู้เคยเก็บมาแล้วเหมือนเดิม เชื่อไหมว่า ไม่อยากให้เก็บได้นานขนาดนั้น แต่มันเก็บได้นานจริงๆนะคะ มันเก็บได้นานจริงๆ ถ้าใครที่กำลังทำให้พักแป้งไว้ในตู้เย็นสักประมาณ 10 นาทีค่ะ เขาจะปั้นได้ง่ายขึ้น ตู้เย็นช่องธรรมดานะ ใครที่ทำเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ถ้าจะปั้นเลยนะ ให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนสัก 10 นาที แล้วค่อยเอามาปั้น มันจะช่วยทำให้เราปั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอเนาะไปวอร์มเตาอบไว้ได้เลย อุณหภูมิที่ใช้ในการอบนะคะ เราจะใช้ไฟนะอยู่ที่ประมาณ 140 องศา ใช้ไฟไม่แรงนะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ 140 องศาไปวอร์มไว้ได้เลย ทีนี้เราจะมาต่อใน part ของการปั้นไส้ เรามาดูในส่วนของไส้นะ ปุ้มจะมีการปั้นไส้ไว้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจะปั้นไส้นะ ให้พี่ๆนะคะนำเอา เราสมมุติว่าเรามีไส้แบบนี้เนาะ ปุ้มก็จะมีไส้สับปะรดกวนของตัวเองมาเนี่ยนะคะ จริงๆไส้เรามีเยอะนะคะ แต่ว่าใช้ไปเยอะ เหลือเท่านี้ จริงๆไส้เราเป็นอย่างนี้นะคะ ไส้เต็มๆนะคะ ให้เราเอาไส้เนี่ยมาปั้น โดยที่เราจะปั้นเป็นก้อน ก้อนเนี่ย ต้องเป็นรูปหนอนด้วยนะ ถ้าเราอยากทำรูปหนอนน้อย ให้เอาปั้นไส้อยู่ที่ 10 นะคะ ให้เราปั้นไส้อยู่ที่ 10 ประมาณ 10 กรัม ประมาณ 10 กรัม ประมาณ 10 กรัมนะคะ ปั้นเป็นรูปตัวหนอนแบบนี้นะคะ ปั้นเป็นรูปตัวหนอน ให้ยาวเท่าไหร่ ยาวแล้วแต่พี่เลย พี่จะชอบหนอนอ้วนหรือว่าหนอนยาวได้หมด <laughs> 10 กรัม 10 กรัมนะคะทุกคน อันนี้นี่ให้เห็นชัดๆว่าอันนี้เราจะชั่งอยู่ที่ประมาณ 10 กรัมนะ 10 กรัม เป็นเหมือนหนอนไหม เป็นเหมือนหนอนไหม ทีนี้เนี่ยเราจะมีนอกจากไส้สับปะรดแล้วนะ ปุ้มจะโชว์ว่าปุ้มจะมีไส้สตรอเบอรี่ด้วย อันนี้เป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ ไส้สตรอเบอรี่เนี่ยเราก็จะปั้นเนี่ย นี่ให้ดูเนื้อไส้สตรอเบอรี่นะ แดงแบบ แดงแล้วก็ที่สำคัญนะจะเห็นว่ามีเม็ดด้วยนะ คือสตรอเบอรี่แท้ไม่ผสมเลย และราคาดีมาก เดี๋ยวเปิดให้อีกทีนะ เราจะปั้น 10 กรัมเช่นเดียวกัน เป็นหนอนไหมแบบนี้นะคะ ความยาวประมาณสัก3 เซน 3 เซน ประมาณ 3 เซนนะ ใครทำช่วงขายบุ้มบอกเลยขายดีแน่นอน และสุดท้ายนะบุ้มจะปั้นไส้บลูเบอร์รี่ค่ะ 10 กรัมเช่นเดียวกันนะคะบลูเบอร์รี่ตรงนี้ 10 กรัมเช่นเดียวกันบลูเบอร์รี่จะเป็นไส้แบบนี้
พี่กองจุฬาบอกว่าสนใจไส้ค่ะ
นี่บลูเบอร์รี่จะเป็นนี้นะคะบลูเบอร์รี่แท้ๆเลยบอกเลยว่าการันตีความจึ้งบลูเบอร์รี่แท้ๆอยากให้ดูไส้แบบ ชัดๆอ่ะ แบบไม่อยากให้จกตาเลย อันนี้เป็นไส้สับปะรดกวนเชฟหมอปุ้มนะคะ ยอดขายเนี่ยขายไปกว่าโอ้โห เป็นตันได้แล้วจริงๆ คือแบบให้ดูเลยว่าตัวไส้นะคะเขามีความแบบ ไม่ผสมแกนอะถ้าใครที่เคยกินนะคะเขาจะรู้สึกเลยว่ามันไม่สาก มันไม่สาก มันไม่หยาบ แล้วที่สำคัญมันปั้นง่ายด้วย เทคนิคในการปั้นให้ง่ายคือนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ดึงออกมาตอนที่เราแช่ตู้เย็นแล้วก็นำมาปั้น คือมันไม่ได้ปั้นง่ายแค่ว่าต้องเป็นยาวๆเป็นหนอนนะคะพี่ ปั้นกลมก็ปั้นง่าย นี่ ปั้นกลมปั้นอะไรปั้นได้หมดนะคะ เราจะปั้นเมื่อกี้เราปั้นไส้ตรงนี้เนาะ เราปั้นไส้ตรงนี้นะ อันละแท่งละ10 กรัม ส่วนแป้งนะคะทุกคน เราจะปั้นอยู่ที่ประมาณก้อนละ 12 กรัมนะคะ เราจะปั้นแป้งนะอยู่ที่ก้อนละ 12 กรัม ก็คือให้พี่ๆชั่ง 12 กรัม นะเพราะว่า ปั้นนะ ปั้นให้ดูก่อนนะคะ 12 กรัม ต้องให้เป๊ะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาจะห่อยาก แต่ผมบอกเลยว่าไส้เนี้ย โหการันตีความห่อง่ายแน่นอนอะใช่ อ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการทำทุกคน เมื่อเราได้แป้งเนาะ12 กรัมแล้วเนาะ ให้เรานะคะ ค่อยๆบีบแผ่แป้ง 12 นะเตยนะ 12 แป้ง 12 กรัม ไส้ 10 กรัมเนาะ แป้ง 12 ไส้ 10 ให้พี่แผ่แป้งเนาะ แล้วเอา ไส้มาวาง แล้วก็ห่อยังไงก็ได้ให้มิด คือให้พี่แผ่แป้งบางๆ สัดส่วนนี้มันจะห่อมิดได้ไม่ยาก นะคะ แล้วก็ คลึง เป็นแบบนี้เลย นี่ เป็นกลมๆ ยาวๆ เป็นแบบเนี้ย เป็นตัวหนอน เป็นตัวหนอน แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะตั้งไว้ก่อน เราอยากให้สวยใช่ไหม เราจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นที่กดคองแคงอะ ให้พี่วางแป้งที่เราทำเสร็จนะ แล้วก็ ไหลเข้าไปแบบนี้ค่ะ 1 รอบมันจะพอดีความ หนาพอดีเลย แบบนี้ สวยเนาะ แบบนี้ เห็นไหม แล้วเราก็วางไว้ มุ่งเลยนะ แป้งเนี้ย ดีงามมากอะ่ะ คือนี่คือเทคนิคเลยนะคะ คือหนึ่งเลยคือเนียนมากอ่ะ นี่เนียนมาก สวยมากเนียนมาก คือแป้งเนียนเนี่ยกินขาดไปแล้วหนึ่งนะคะ แป้งเนียนดียังไงนะคะ คือเวลาเราปั้นเนี่ยมันก็จะปั้นได้ง่ายขึ้น คือถ้าแป้งเนียนเนี่ยเขาก็จะปั้นได้ง่ายขึ้น พอปั้นง่ายขึ้นปุ๊บ ก็ทำลายได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ถามว่าเทคนิคคืออะไร ก็คืออาจจะผสมสีที่แป้งให้มันไม่เหมือนกันก็ได้นะ คือผสมสีผสมอาหารลงไปที่แป้งอะ่ะ มันก็จะทำให้ตัว ขนมเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันขึ้น แล้วก็จะแยกกันได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าอาจจะผสมสีไปที่แป้งก็ช่วยได้ ถ้าบางคนที่แบบโอ้พี่ทำหลายรสชาติอย่างเงี้ย พี่จะแยกเขายังไงดีนะคะ ให้ผสมสี ทีนี้ยังไม่เสร็จนะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาทาไข่ที่หน้าขนมอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตัวหนอนนะคะ คุกกี้สับปะรดตัวหนอนที่เราทำเสร็จทั้งหมดนะคะ เขาจะมีลายที่เป็นต้นฉบับของเขาเองแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะอบแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาหน้า เราจะอบก่อนที่ไฟนะประมาณ 140 องศานะคะ ไฟบนล่างเปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้ ปุ้มแนะนำว่าไม่เปิดก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ แล้วใช้เวลาอบเนี่ย จริงๆระยะเวลาอบคือ 20 นาที แต่ 15 นาทีแรกเราจะเอาออกมาก่อน แล้วทาไข่ที่หน้า แล้วนำไปอบต่ออีก 5 นาที ครบเป็น 20 นาที โอเคเนาะ ทีนี้ขอพูดถึงอันนี้ก่อนนิดนึง สำหรับหน้าของตัว ไข่ที่เอาไว้ทาขนม เราจะผสมอะไรบ้างนะคะ ให้พี่ๆนะคะ ใช้ไข่แดงเบอร์ 2 1 ฟองนะคะ พอดีปุ้มทำไว้แล้ว ไข่แดงเบอร์ 2 1 ฟอง ผสมกับน้ำเปล่า 3 กรัม ผสมกับน้ำเปล่า 3 กรัมนะคะ ไข่แดงอย่างเดียวนะ ไข่แดงเบอร์ 2 1 ฟอง ผสมกับน้ำเปล่า 3 กรัม และ สีเหลือง 1-2 หยด สีเหลืองมะนาวแบบนี้ค่ะ 1-2 หยด ใส่ลงไป แค่นี้เลย นี่เลย ให้ดูกันแบบชัดๆ มาแล้วนะคะ อบแล้วหน้าเนียนสวยแบบไม่มีแตกเลย นี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาขนม ทาหน้าขนมด้วยไข่นะคะ ก็คือใช้ตัวนี้เลยในการทา ก็คือทาแบบไม่ต้องทาเยอะมากก็ได้นะคะ เพื่อให้เขายังเห็นลายที่แบบชัด ทาแค่รอบเดียวพอ ให้แบบเป็นสีเฉยๆ ให้แบบเป็นสีเฉยๆ แบบไม่ต้องแบบว่าเยอะมาก เพราะเราอยากให้ ลายเขาชัด นี่ น่ากินเนาะ หรือใครที่แบบรู้สึกว่าพี่ไม่ทาได้ไหม ได้นะคะ พี่จะไม่ทาก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าพี่ไม่ทาเนี่ย พี่ก็สามารถที่จะอบไปเลย 20 นาทีเลย ถ้าเกิดว่าพี่ทา ก็ให้พี่นำมาทาก่อนที่ 15 นาที เมื่อกี้เราผ่านไป 15 นาทีเนาะ แล้วเราก็ทาเลยค่ะนะคะ นี่ ทาไข่ นี่ค่ะ โอเค เรียบร้อย อบก่อนต่ออีก 5 นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บเดียว 5 นาทีนะ มาแล้วเรียบร้อย หนอนน้อยค่ะ น่ากินมาก นี่คือ คุกกี้หนอน ไส้ต่างๆ โดยที่สำคัญเลยคือ แป้งไม่แตกเลยนะคะ แป้งเนื้อเนียนไม่มีแตกเลย จอซูมให้เลย นี่ แป้งเนื้อเนียนไม่มีแตกเลย ใครที่อยากทำต้องรีบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวหั่นไส้ให้ดู น่ากินมาก การันตีเลยว่าสูตรนี้เอาไปทำขายปังแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ นี่ อันนี้คือไส้สตรอเบอรี่ หูน่ากินมากเลยอะ สตรอเบอรี่ หูแล้วดูสีดิ น่ากินมากอะ อันนี้ให้ดูชัดๆนะ โอ้โห น่ากินมาก นี่นะคะ ใครที่อยากเอาไปทำนะคะ บอกเลยว่าวิธีนี้ work นะ หนอนน้อยจะกินไส้สตรอเบอรี่นะคะ
มีแป้งขนมปังค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ย วันนี้ฝากขนมตัวนี้เอาไว้เพื่อเอาไปทำขายได้เลยนะ ขอให้ทุกคนทำแล้วขายปังๆไปเลยนะคะ บอกเลยว่าลองเอาไปทำปุ้มรับรอง ไม่ต้องปรับสูตรอะไรใดๆในนี้เลย อร่อยด้วยสูตรนี้เลย การันตีรับประกัน ด้วยไส้ตัวนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ยังไงรอมา F ได้เรื่อยๆ ไส้ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกักตุน เพราะว่าเรามีตลอด วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ